ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เลทจัดมาให้ที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานเหนือกว่า 0.5/1 ครับ เป็นอะไรที่พอดีซะเหลือเกิน อินเตอร์มิลานเหมือนว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาที่ทางเรา beer kaiser จัดให้ไปคู่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปฟังกันนะครับ สรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่ 1 โบโดกิมพบกับชาบอกทางเราให้ไปกับโบโดกิมนะครับ ผลพลิกล็อกออกมาน่าผิดหวังพ่ายให้กับผู้มาเยือนอย่างชาบอกไป1-2 ครับ คู่นี้พลาดไปครับหงายท้องกันไปเป็นแถบฮะ สรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่ 2 ปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับอินเตอร์ไมอามี่ปารีสโชว์ฟอร์มโหดครับไล่ถล่มอินเตอร์ไมอามี่ไปแบบสบายๆ4-0 ครับตีตั๋วเข้ารอบต่อไปครับ คู่นี้ใครตามเรามาก็หวาดเจี๊ยบกันไปยินดีด้วยครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ทางเราให้ลุ้นไปกับไวกิงเกิลเลยาวิกจ่าฝูงครับ ชนะอาร์ตูเลดดี้ไปได้2-1 ก็จริงครับ แต่ไม่ตรงตามเป้าหมายครับ คู่นี้ไม่มาตามนัดครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 ปิดท้ายด้วยรอยยิ้มกันไปกับพี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะฟลาเมงโกไปแบบสนุกครับ4-2 บาเยิร์นมิวนิกเข้ารอบต่อไป ส่วนท่านใดขี่หลังพี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมากับเราก็ยิ้มหวานกันไปครับ ยินดีด้วยครับ สรุปผลครบทั้ง 4 คู่ที่ทางเราให้ไปเมื่อวานนี้ เพื่อนๆมาคู่ไหนไม่มาคู่ไหนก็เม้นมาเมาส์กันได้นะครับ ทางเราวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ วันนี้ยังพอมีบอลให้ติดตามกันอีกสู้ต่อไปครับ สวัสดีสมาชิกชาวเบียร์ไกเซอร์สายลุ้นสายเชียร์ที่รักทุกท่านนะครับ ก็พบกันเป็นประจำบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากคนคลั่งไคล้ฟุตบอลกระชับฉับไวเข้าใจง่ายครับ ก่อนจะรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากเราฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วย และหากท่านกำลังมองหาช่องทางการลุ้นที่น่าเชื่อถือมั่นคงสะดวกรวดเร็วเพียงแอดมาที่ @beerks ครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วพบกันครับชมรมคนชอบคุยฟุตบอลขอให้คำแนะนำทุกท่านอยู่ครับ4คู่ที่ทางเบียร์ไกเซอร์จัดมาให้ประจำวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนมีดังนี้ครับวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 1 บรานพบกับเซนเดยอสเที่ยงคืน วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 2 มอลบี้พบมอลโมเที่ยงคืน วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 อินเตอร์มิลานพบกับฟูมิเนเซ่ตี 2วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 4 แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอัลฮิลาลียาด 8 โมงเช้าครับวันจันทร์ไปมันกันเลยครับเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 เป็นลีกสูงสุดของนอร์เวย์ระหว่างบรานพบกับเซนเดยอสบรานลงเล่น 12 นัดมี 23 คะแนนครับอยู่อันดับ 3 ส่วนซานเดยอสเล่น 10 นัดมี 18 คะแนนอยู่อันดับ 6 Head to Head 5 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับบรานชนะไป 2 และก็เสมออีก 3 ครั้งครับทัศนวิเคราะห์คู่นี้เจ้าบ้านเล่นในรังของตนเอง 7 นัดครับแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นฟอร์มในบ้านแข็งแกร่งจริงๆครับสำหรับบราน ในขณะที่ผู้มาเยือนครับออกนอกบ้าน 5 เกมชนะนัดเดียวครับที่เหลือแพ้รวดทั้งหมด ทีมหนึ่งเฝ้าบ้านก็ฟอร์มแข็งแกร่งครับส่วนอีกทีมหนึ่งออกนอกบ้านอาการไม่ดี เลดโยนมาให้ที่บรานเหนือกว่า1ช่วงตัวครับคู่นี้พบกันทีไรยิงกันเยอะครับล่าสุดในบ้านบานชนะซานเดอร์ยอดก็จริงครับแต่เป็นการเฉือนมาแค่1-0ชนะไม่ขาดครับเพราะฉะนั้นสายขึ้นที่สูงเห็นทีจะต้องทำงานสำหรับคู่นี้ไปสายสูงครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ครับย้ายมาที่ลีกสวีเดนกันบ้างระหว่างมอลบี้พบกับมัลโม่ครับมอลบี้เจ้าบ้านเล่น 13 นัดมี 30 คะแนนครับเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ส่วนทางด้านมัลโม่ครับลงเล่น 13 นัดเท่ากันมี 22 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ครับ Head to Head 5 ครั้งพบกันหลังสุดมอลบี้ชนะได้ 3 ครั้งมัลโม่ชนะได้ 1 ครั้งครับแล้วก็ผลเสมอกันไปอีก 1 ครั้งนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้มอลบี้ยังไม่แพ้ใครในถิ่นตนเองเลยในฤดูกาลนี้ครับส่วนทางด้านมอลโม่ครับผู้มาเยือนฟอร์มก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับเดาทางได้ยากจริงๆสำหรับมอลโม่ดูจาก Head to Head แล้วครับคู่ดีพบกันส่วนใหญ่ก็บ้านใครบ้านมันครับเตะถิ่นใครคนนั้นก็จะชนะครับแถมเจ้าภาพจัดมาให้ที่เสมอแบบนี้ครับขออยู่กับเจ้าบ้านมอลบี้ไปอุ่นใจกว่าครับคู่นี้อยู่มอลบี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ในรายการขับฟีฟ่าเวิลด์คัพครับระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับฟูมิเนเซ่ครับรอบน็อกเอาท์นะครับอินเตอร์มิลานเล่นรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัดครับชนะ 2 เสมอ 1 ครับเป็นที่ 1 สาย E ส่วนฟูมิเนเซ่ครับรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัดเสมอ 2 ชนะ 1 ครับเป็นที่ 2 กลุ่ม F Head to Head ครับไม่เคยดวลแข่งกันมาก่อนครับสำหรับทั้งคู่ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เลดจัดมาให้ที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานเหนือกว่า 0.5/1 ครับเป็นอะไรที่พอดีซะเหลือเกินอินเตอร์มิลานเหมือนว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางในการเล่นมากขึ้นครับ2นัดแรกแม้จะดูน่าผิดหวังครับแต่ในขณะที่ฟูมิเนเซ่ก็เป็นจอมเสมอครับก็เห็นได้ชัดเลยครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นแน่ๆครับคู่นี้ขอไปกับอินเตอร์มิลานชนะได้เพราะโจทย์ที่กั้นมานั้นไม่ยากเลยครับขอเลื้อยไปกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้อันฮิลานไม่น่าจะยันอยู่นะครับสำหรับในรอบน็อกเอาท์นี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 ครับเป็นฟุตบอลยามเช้ารับอรุณครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และอัลฮิลาลียาดครับก็รายการชิงแชมป์สโมสรโลกรอบน็อกเอาท์เช่นเดียวกันครับแมนซิตี้ครับเล่นรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัดฮะชนะ 3 นัดรวดเป็นแชมป์กลุ่ม G ครับส่วนทางด้านอัลฮิลาลียาดจากซาอุ 3 นัดเสมอ 2 ชนะ 1 ครับรองแชมป์กลุ่ม H ครับ Head to Head ครับเคยอุ่นเครื่องกัน 1 ครั้งเป็นอัลฮิลาลชนะไปได้ครับทัศนวิเคราะห์คู่นี้ลูกทีมของเป๊ปกวาดิโอลาดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางกันแล้วครับเพราะในรอบแบ่งกลุ่มครับจัดโหดเอาเรื่องอยู่ครับกับฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะนัดกับยูเวนตุสที่ส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มมาถล่มมา 5-2 ครับส่วนทางด้านอัลฮิลาลเป็นทีมที่จอมเสมอครับแต่ก็เสมอทั้งมาดริดและก็ซาบวกครับซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายเลยครับในขณะที่เลทตั้งมาให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเหนือกว่าทีมจากซาอุอยู่ที่ 1.5 ครับแม้ว่า หนึ่งครั้งที่พบกันมาในอดีตนั้นอัลฮิลาลเคยชนะมาได้ในแมตช์ friendly match นะครับก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องก็ตามแต่ทีมอัลฮิลาลน่าจะยันไม่อยู่ครับเพราะแมนซิตี้ของเป๊ปนั้นดุจัดเลยครับสำหรับรอบที่ผ่านมาขอกระโดดขึ้นเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปครับคู่นี้ ทบทวน4คู่ครับวิเคราะห์ให้ไปทางไหนอย่างไรกันบ้างครับคู่ที่1ครับบานพบกับเซนเดยอสแนะนำให้ปีนขึ้นที่สูงไปสายสูงครับสำหรับคู่1ครับคู่ที่2ครับให้ไปกับเจ้าบ้านมอลบี้ครับขยี้มอลโมได้แน่ครับคู่ที่3ครับเลื้อยไปกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับเจอต้องจิ้มครับสำหรับอินเตอร์คู่ที่4ครับขึ้นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับคู่นี้น่าจะผ่านไปได้ครับก็จบกันไป4คู่ดูมันๆครับที่เราจัดมาให้ทุกท่านครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องเราไว้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมาอย่างแรงครับแนะนำช่องทางดีๆให้กับสายลุ้นทุกท่านที่ต้องการความตื่นเต้นเรามีแจกโปรโมชั่นดีๆครับทีเด็ดมากมายครับในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยเพียงแอดไปที่ @beerks อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับและพบกันในกลุ่มครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ